เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ พิธาโทษหนักถึงนะครับติดคุกนะ20 ปี นะโอ้โหโคตรโทษหนักมากนะครับคุกตลอดชีวิตนะ ล้มล้างการปกครอง ไม่ใช่คุก20 ปีคุกตลอดชีวิตนะแล้วก็ปรับอีกเป็นแสนและแถมต้องชดใช้ค่าเลือกตั้งซ่อมทั้งหมด นะถ้าไม่มีก็ต้องติดคุกเพิ่มไปอีก นะงานนี้นะครับ โทษยาวเป็นหางว่าว พิธาถึงขั้นต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคไว้ก่อน นะออกมาตั้งหลักแล้วบอกว่าอะไรนะบอกจะไปเขย่า ประเทศออกจะไปเขย่านอกประเทศด้วยอีก ไอ้นี้ไม่รู้ว่าเป็นแผนจะหนีหรือเปล่า นะไอ้แผนเขย่าเขย่าเนี่ยหน้าทางท่าทางจะเขย่าช่องทางธรรมชาตินะ <laughs> นะโอ้ยจะเขย่าเพราะคุณเอ๋ยไม่รู้จะเขย่า ลูกเต๋าหรือเปล่านะ กริ๊กกริ๊ก โทษคุกตลอดชีวิตกริ๊กกริ๊กลินดูสิ <laughs> นะฮะจะหัวจะออกอะไรนะสูงหรือต่ำนะกริ๊กกริ๊กนะออกโทษสูงกริ๊กออกโทษต่ำกริ๊ก <laughs> ถ้าใครนะครับเคยอยู่วงเนี่ยจะทราบนะเขย่าทำไมเขย่าแล้วฟังเสียงมีการเทด้วยนะมีการลินด้วยนะออก6เอี่ยวสูงโอ้โห นะครับ62โอ้สูงเนี่ย นะโทษสูงอะไรอย่างนี้ นะครับก็ต้องเตรียมดูนะว่าจะไปซ้ำรอยนี่หรือเปล่าซ้ำรอย นักโทษเทวดาเปล่าที่ไปดูโอลิมปิกโอ้นี่ใกล้จะโอลิมปิกแล้วอีกปี2ปีเนี่ย นะก็ต้องดูครับว่าเขาจะไปเขย่าอยู่โอลิมปิกหรือเปล่า <laughs> หลายข้อหามากนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นหาเสียง112นะขายที่นะขายที่ดินอะไรเลี่ยงภาษีอะไรพวกนี้ นะแล้วมีอะไรอีกเรื่องหุ้น ITV อีกโอ้โห นะเยอะแยะไปหมด นะ ไม่หวาดไม่ไหว โอ้ยพิธาเอ้ยเขาเรียกว่าเวรกรรมมีจริงครับนะ ไม่ใช่เวรกรรมที่ใครก่อไว้หรอกเขาก่อไว้เอง ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งไม่มีใครไปขัดขวางหรอกครับ นะพ่อหนุ่มพิธาคนนี้ จริงๆเขาควรจะได้เป็นนายกถ้าเขาไม่ไปยุ่งกับ ไอ้พวกนี้นะ ถ้าเขาไม่ไปยุ่งกับไอ้พวกเนี่ย ล้มล้างเนี่ย เขาไม่ไปยุ่งกับขบวนการ3นิ้วเนี่ย นะพิธาเนี่ย นะแหม คนคนนี้พูดเก่ง นะครับพูดเก่งพูดอะไรเก่งทุกอย่าง นะ ถามว่ามันก็เป็นชะตากรรมที่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเพราะว่าอะไรครับมันก็ นะตั้งแต่ธนาธรโดนยุบ อนาคตใหม่มันก็เลยต้องเรียกว่าส้มหล่น อันเนี้ยเรียกส้มหล่นของแท้ได้มาเป็นนายกคนที่31นะ ส้มหล่น นะครับถ้าธนาธรไม่โดนยุบพรรคเนี่ยพิธาไม่ได้มีวันขึ้นมาหรอก นะถูกต้องไหม นะครับเขาก็จะเนี่ยไอ้พิธา ถอนช่อบุตรมันก็จะ2475กันอยู่นั่นแหละ ไอ้พิธาเนี่ยนะเป็นเพียงแค่นายกส้มหล่นมารับไม้ต่อเฉยๆนะพอหมดอะไรแล้วก็ นะครับ ไม่เห็นค่าหรอก นะ แต่ก็ไปเขย่าเถอะอยากจะไปเขย่านอกประเทศอยากจะไปเขย่านอกโลกไหนก็ไปเถอะ แต่สุดท้ายจุดจบก็เนี่ยแหละครับโทษ หนักเลย ถ้ารอดก็ดีไป นะ ถ้ารอดก็กลับมาเป็นนายกนะครับ นะก็มาโม้ต่อแต่ถ้าไม่รอดนะก็เตรียมหนีหรือไม่ก็ติดคุก2อย่าง นะครับไม่มีแค่นั้นนะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอกนะ ก็ลุ้นกันเอาเองแล้วก็แล้วกันนะว่าจะไปเขย่าสูงออกสูงหรือออกต่ำ <laughs>